ครับทีมงานเราทีมงานหาปลาโอ้ไปไหนมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไปไหนมา
อะไรอ่ะ
โอ้
ถึงหน้าเลยโห
โอเคโอเคไปเร็วเร็วเร็วนี่ครับทีมงานหาปลามาแล้วเขาคือหน่วยรบพิเศษโอ้โหกลับมากันครบหรือเปล่าเนี่ย วิ่งทำไมก่อนโอ้เหนื่อย นี่ฮะโอ้โห หน่วยรบพิเศษ กลับมาแล้วฮะ อ้าว พี่นอนมาเนี่ย อ๋อ ไปครับ เดี๋ยวไปดูก็ทำปลากันต่อเห็นหมดเลย เดี๋ยวดิ นี่นี่ฮะ นี่คือผลผลิตที่ได้ นะ นี่ผมจำได้ว่าพี่หมูจับตัวไหนไปเพราะผมไปนั่งดูอยู่
โอ้โห
จริงๆ อันนี้ก็ต้องรอแม่แม่ครัวมาทำตรงนี้
อ่ารอสาวรอสาวๆครับ
อืมนี่ประมาณกิโลได้พี่หมู
ผมว่าประมาณมีเกือบ
สี่สิบได้ไหม
ยี่สิบได้ครับ
ยี่สิบโล
อืม
ได้ได้ได้ ไม่ใช่ที่ขี่รถไปกี่โล
ขี่รถประมาณสามสิบครับ
อ๋อขี่รถสามสิบ
ขี่รถประมาณสามสิบ
อ๋อ นี่ไงไอตัวที่โชว์ตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ประมาณสามสิบโล
นี่คือ นี่ปลาช่อนนะที่มองดูไม่เห็นตาใสนะ
ยี่สิบโล
อีกข้างนึงตาบอด
ตะบอด
อืม ติดติดแหพี่ยุมาได้ทำเมนูอะไรเอ่ยปลาช่อน
ปลาช่อนน่าจะยังไม่รู้ครับ
อืม
อะไรของมันทำ
แล้วส่วนมากปลาพวกนี้จะเอาไปทำอะไรพี่หมู
แดดเดียวครับ เพราะเอ้ยไม่ใช่
แดดเดียว
เดี๋ยวให้แม่เขาทอดให้นี่นี่
อ๋อแม่พี่หมูอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ครับแม่แม่ทันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแม่ครัว อันนี้ส่วนส่วนเป็นอวนอวนรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายที่
เที่ยวเที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายที่กำลังขึ้นมา มองเห็นไหม
เห็น
เออนี่เป็นรอบสุดท้ายเลย
ไปดูในตู้เย็นไหม
เดี๋ยวตอนแปดโมงแต่ว่าตอนนี้เขาต้องเอา
พี่โยไปดูในตู้เย็นไหม
มีอีกไหม
โอ้ในตู้เย็นเต็มตู้เลยครับ
อ๋อ คนคนเยอะ
ที่ไปหามานี่แหละ
อันนี้เมนูส่วนมากที่จะทำคือแดดเดียวใช่ไหมพี่หมู
ให้ไม่ไม่ให้แม่ทอดครับ
เมนูทอดพี่
ทอดทอด
ไป
คือผ่าท้องผ่าท้องแล้วก็
เมนูทอด
ผ่าท้องแล้วก็
เขาก็จะทอด
ไปดูในตู้เย็นไหม
ทอดเอาไปดูพาไปดูในตู้เย็นหน่อยดิว่ามีเยอะไหมที่ได้มาจากเมื่อวานใช่ไหม
ใช่เมื่อวานก่อนแต่ก็ยังไม่หมดนะ
นี่ไง
ปลาทั้งนั้นเลยเต็มตู้เลย
อันนี้คือคือทำไปแล้ว นี่ทำไปแล้วแหมไว้แล้วนี่
ใช่ใช่ทำไว้แล้ว
นี่ตากยังยังไม่ตากเป็นปลาสด
ยังไม่ได้ตาก สีปลาสดนี่นี่ แล้วก็ข้างในนู่นนู่นนู่นอีก
อืม อ๋อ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 โอเค
เยอะอยู่ ให้คนป่วย ให้คนป่วยกินครับ พี่โยจะเอามากินไปกินก็เอานะฮะกินนะพี่เอาไปทอดนะ
ไปหมด
อันนี้คือ
ฟักทองเฮียนัทครับ นี่ฟักทองเฮียนัทฟักทองเฮียนัทฮะฝากฝากเฮียนัทด้วยนะครับว่า อร่อยมากฮะฝากเฮียนัทว่าแค่นี้นะ จะหมดแล้ว พูดเล่นครับ ไปดูปลาต่อ
พี่โอน
อีกลาบ
ไปไปจับไก่ดีป่ะ
ไปจับไก่ที่ไหน นี่คัดไซส์
นู่นนะนี่
อันนี้ทำการคัดไซส์หรือยังไงเอ่ยคัดไซส์ดิคัดไซส์ครับ
ผัดไทยครับ
การคัดไซส์ก่อนนะฮะ
แสบมือพริกอายุ
ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะใช่ไหม
ปลานินครับ
ปลานิลปลาขาว ก็คือทำเมนูเดียวกันนั่นแหละไปทอดตามแบบทอดใช่ไหม
ทอดทอดทอด
อืมเฮ้ยแต่พูดไปนะ กินข้าวหนึ่งจานกับปลา
ปลาสองตัว
สองตัวพอดี
พอดี
น้ำพริก
นะ พอดีพอดี
แวบเลย
อืมนี่
อายุพูดเพชรดิ
พูดพูดภาษาเพชรโชว์ดิเขาทำอะไรเมนูอะไร
ฮะ
ขอภาษาเพชร
แกงส้มแกงส้ม แกงสมแกงสม
แกงกบแกงกบไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เลย
สุพรรณปะเนี่ย นี่คนสุพรรณปะเนี่ยโย
สุพรรณหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืมอะไร เฮ้ย
ไปนู่นแหละ
นู่น
เซียนยุ
ปลาโดดปลาโดด
หนึ่งหนึ่งในบรรดาเซียนนั้นเซียนยุ
เอ้า
อันนี้มาแกะแล้วปลดแล้ว
ไปขายไปไหนหมู
ปลดในอวน
มาคัดมาดิ
อวน
ล่าง
ปลดในอวนต่อเฮ้ยแต่ปลาพวกนี้มันน่าจะก้างเยอะไหม
ต้องผ่าตากแดดแล้วทอดให้กรอบโย
ไม่ อาจจะ
อ๋อ
มีเขาไปตามมาแล้ว
เดี๋ยวกำลังไปตามแม่ครัวชุดแม่ครัวสาวๆมาช่วยกันตำปลาต่อ
ปานอมไปไหนละ
เฮ้ยกำมังกำมังใส่กำมังเดี๋ยวให้มันทำ
ทิศทิศไปนี่ก่อน ทิศไปนี่ก่อน
อะไรครับพี่
ทิศไปนี่ก่อน อย่างทิศเนี่ย หาปลาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรขอเหตุผลหน่อยเขาบอกว่าทิศไม่ไม่ไปหาปลาขอเหตุผลหน่อยเพราะ
คือไม่อยากฆ่ามันครับ
เฮ้ย มันเป็นสัจธรรมของเราอยู่แล้ว
ของมันต้องกิน
เราใช่มันเป็นอาหารของเรา แล้วกินไหมอย่างนี้กินไหมกินได้
ถ้ากินกินได้ครับ
กินวันนั้น
แต่ไม่หา
สุดท้ายครับไม่ฆ่า
วันนั้นผมทอดวันนั้นผมทอดผมเห็นกินอยู่
เฮ้ย กินได้แต่ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นสัจธรรมเลยแล้ว
มันเป็นอาหาร
ปลาคืออาหารของเรา
เราไม่ได้เอามาทิ้งไง
ใช่ใช่
ใครว่าได้น้อยกว่าเก่า
อืม
ได้เท่าเก่าเนี่ย
ได้น้อยได้น้อยกว่าวันนั้นไง
อ๋อเยอะนะเยอะนะ
แสบมือเลยพริกอายุ
วันนั้นได้เยอะกว่าเยอะพี่
ห่า
ทำไมนะ
น้ำพริกมัน
ไอผมเทใส่เนี่ยประมาณสามสี่อันนะ วันสองนะ
อย่างนี้มีไข่ไหม
ไม่มีครับปลามนางน้อยอยู่
ไม่มี ปลามตัวเล็กอยู่
อ๋อ
น่าจะได้เท่ากันกับวันแรกใช่ไหม
ไฟไม่ค่อยสว่างนะ
โอ้จับ ครับ
ลากมันนู้น หมูไม่ทำให้โปรเจกต์ช่วยเรา
อย่างนี้เราทำไอ้นี่ได้ไหม
ว่า ได้ทิ้งรอบนี้เหรอวะกูอ้วนเนี่ย
รอบนี้แหละ
เราทำไอ้นี่ได้ไหมซาซิมิได้ไหม
ไม่ได้พี่
เอ้ยโอ้โห
พี่กินปะล่ะทำได้นะ
ในเนื้อเนี่ยเดี๋ยว
เอาเราทำให้
แต่แต่แต่พี่โยต้องกินนะ
เนื้อเนื้อ
ได้
ได้ทิ้งรอบนี้แหละ อันเนี้ย
พอแล้วเยอะไปเกียดก่อนตัวน้อยๆ
อย่างตัวเล็กๆไม่ต้องขอดเกล็ดใช่ไหม
กอดครับ
เหรอ
อันนี้พี่ที่ตามไปถ่ายที่นู่นมั้ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
อ๋อคนละคนนะ
ไม่ใช่ยูยูทูบเบอร์ชุดนั้นไม่ใช่พวกผม ผมยังไม่ไปไหนเลย ถ้าเราติดเครื่องมอตั้งหาตั้งคู่ติดเครื่องมอไซค์แล้วจับปลาถูก็ร้องอย่างนี้นะเนี่ยเกล็ดออก
ผมว่านิ้วน่าจะไปอะเหรอ
อ่ะกดได้หรอกดกดกด
กดสักตัวนะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวเราทำผิดพลาดไปเนี่ยปลาเขาเสียหายถ้าเราไปปลดพลาดใช่ไหมปลาเสียรูปเขาก็ไม่ได้
มามามารีบรีบปลดเถอะพี่โยช่วยกันปลดเถอะ
บอกใครวะ
ถือถ้วย
ไม่ได้พี่
บอกกูเป็นไอผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
โอ้ยยูยนยูนเบาดิปลาช้ำด้วย
อันนี้โยชาโทรไปขอด้วยเหรอ
ผมก็ไป
อ่า
ไปเล่นปลาไง
หนึ่งหนึ่งใน
หนึ่งในเซียนครับ ผมเป็นหนึ่งในเซียนวันนี้
สาว
อ๋อนี่แม่ครัวมาแล้ว
วันนี้รู้ไหมว่าทำบาปเนี่ย
แม่ครัวมาแล้ว ไม่ต้องฆ่าเลยช่วงชุดนี้
วันนี้วันพระ
ปลาตายหมดแล้วปลาตายหมดแล้ว
โอ้ยอะไรกันเนี่ยแสดงว่าโยชาโคเป็นเป็นเพื่อนต้อนเพื่อนไปแน่เลยเนี่ย
บ๊อบจับดีนะพรุ่งนี้ให้เกล็ดหลุดนะเพราะว่าเอาลงขอดเองนี่มีเซียนหมูฮะเซียนหมูหนึ่งในหนึ่งในบรรดาเซียนนะฮะอืมหาไม่ได้ก็ซื้อตลาดเอาครับ
บางบางบาง บาง
ง่ายนะ
ใช่ครับ
ไม่ยากอะไรพี่โยหาไม่ได้ก็ตลาดดิ
วันนั้นวันนั้น วันนั้นไปตกแก่งอาจารย์ได้ข่าวว่าไปแอบซื้อปลายี่สกกันไม่ใช่เหรอ
ใครใครฮะ ใครฮะ
เป็นพระโยชาโคมาทำบาปวันพระนี่แหละ
ระบุชื่อหน่อยได้ไหมฮะ
เราก็รอกินขนมจีนอยู่
ทำไงได้
ขนมจีนหมดยังอ่ะ
หาไม่ได้ก็ซื้อ
หนูกินเยอะแยะแต่น้ำยามีป่ะนะดูดิ
ไอบีไม่รู้จักเหรอบี
อะไรอะ
ไม่รู้จักเหรอ
และนี่ก็คือหนึ่งในแม่ครัวนะครับ
สวัสดีค่ะหนึ่งแม่แม่ครัวเนี่ยแจมเอา
เครื่องไป
แล้วก็
กระป๋องมีดให้หน่อยปะกระป๋องมีดให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวพี่นุ่มนิ่มจะทำการชำแหละปลานะ
ทีนี้เราเรา
ใช่ทำการชำแหละปลา
ฮะ แล้วก็ทำเสร็จก็นี่ก็คือส่งตลาดเลยใช่ไหมฮะ
เราจะวางเครื่องคิดว่าแบบขุดร่องน้ำไปไปที่เรา
อันนี้ส่งวังสะพุงค่ะ
ลงไปอ่ะ นั่นแหละ
โอ้โห
ค่ะวังสะพุงอ่าที่บ้านหมอปลา
ส่งเลย
สูบมาฝั่งนี้ไง
ชุมชนคนเยอะต้องพุงเยอะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำก่อนแล้วค่อยไปตากแดดใช่ไหมพี่นิ่ม
ๆใช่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 
อืม
ไปอยู่เปล่า
ทำแดดเดียวค่ะ
อืมถ้า
แจมมามาเลยเอามีดมาเลย
ก็กูว่าคิดอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
อืม จะถามว่าถ้าแดดไม่ออกนี่ตากไม่ต้องตากก็แช่ไว้
แช่ไว้แช่แข็ง
อ๋อ
แจมช่วยเปล่า
ว่าเอาเครื่องไปสูบเอารถใส่ไม่พอหรอก ใส่กลับไม่หมดหรอก
ก็ เดี๋ยวแม่ครัวก็ทำเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้
มาดูผลงานได้ครับ
ตากแดด
ได้
อ่า แล้วก็ทอดให้ผู้ป่วยที่นี่กิน
ใช่
พูดถึงนะไซส์นี้นะหนึ่งคนสองตัวก็พอกินนะต่อหนึ่งมื้ออะพอไหมเพราะมีกับข้าวอื่นอีกใช่ไหมแล้วก็เอาปลาใส่ไปสองตัวนี่คือไซส์เนี้ย
ใช่ แต่ว่าส่วนมากเราจะใส่สามถึงสี่ตัว
มันสามนิ้วนะ อ๋อ
ไอ้เครื่องตัว
พอดีพอดีเพราะไซส์ประมาณสามนิ้วเนี่ยมันก็จะพอกินอยู่นะ
ใช่เราใส่สามถึงสี่ตัว
ทำน้ำพริก
ใช่ทำน้ำพริก
พริก
อืมสวยสวย
น้ำพริก อะไรเว็บ
อ่าเขา อ่าแม่เขาทำน้ำน้ำพริกละละอ่ามะนาวอ่ะพริกป่นมะนาว
อ๋อพริกมะนาว
ส่วนมากใช่
อ๋อ
ก็คือปลาชุดนี้
แม่ก็จะทำอย่างนั้นให้มันจะกินง่ายไง
ออกไปหาตั้งแต่บ่ายบ่ายสามบ่ายสี่โมง เข้าบ้านมามืดแล้ว ก็โอเค ขอบคุณน้องๆจิตอาสาด้วยนะนี่แล้วก็แม่ครัวจะมืดแล้วยังมาทำปลาอยู่เลย
จ้า
โอเค
รอรอทำปลายังไม่อาบน้ำรอทำปลายังไม่อาบน้ำ
ไหน
บอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลา
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลา
แฟมิลี่
ทิ้งปล่อยที่จะเอาไว้นี่แล้ว
แฟมิลี่ด้วยนะคะ
ตัดเอาตังกูเอาไว้
ทุกคน
จะได้ตกปลา.